สวัสดีค่ะสำหรับใครที่ชอบใส่รองเท้าสีขาวหรือผู้หญิงที่ชอบใส่รองเท้าแบบนี้นะคะ วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับนะคะ ที่จะทำให้รองเท้ากลับมาขาวเหมือนเดิมแบบนี้เลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะสภาพแรกๆที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ก็จะดำแบบนี้เลยค่ะก่อนหน้านี้ไม่รู้นะคะ ไม่รู้ว่าสามารถทำความสะอาดได้แบบง่าย ๆนะคะ ก็จะใส่แล้วถ้าดำก็เอาทิ้งซื้อใหม่นะคะ รอบนี้เรามีวิธีทำความสะอาดแล้วนะคะ ก็จะไม่ต้องทิ้งแล้วนะคะ อันดับแรกนะคะ เราต้องเอารองเท้ารดน้ำให้เปียกก่อนนะคะ แล้วใช้น้ำยาล้างห้องน้ำนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะลดลงไปแบบนี้เลยค่ะ ให้ทั่วๆนะคะ ทุกคนสังเกตนะคะมันจะมีความแตกต่างเลยค่ะ ตอนน้ำยาโดนกับรองเท้านะคะ จะมีความขาวขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ระหว่างที่ล้างรองเท้าแนะนำให้ใส่แมสค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราเอาน้ำยาล้างพื้นราดลงไปนะคะ ก็จะมีควันขึ้นมาค่ะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เราจะทิ้งไว้แค่ 30 วิค่ะ 30 วิคือนับ1ถึง30 ค่ะ เสร็จปุ๊บเอาน้ำราดแล้วก็จะทำการขัดเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเฉพาะขัดรองเท้าโดยเฉพาะนะคะ ก็จะไม่แข็งจะไม่ทำให้รองเท้าเรามีรอยนะคะ หรือทุกคนจะใช้เป็นไม้แปรงฟันก็ได้ค่ะ นี่นะคะผลลัพธ์ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ แตกต่างกันมากค่ะ อันที่ขัดกับไม่ขัดนะคะ ใครที่คิดว่าคลิปนี้มีสาระดีๆนะคะ มีประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ชอบใส่รองเท้าสีขาวค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ